ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เราจะไปฟังเกี่ยวกับเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำวิธีรู้จักกับบุคคลสี่ประเภท ในฐานสูตร ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย เรื่องบุคคลสี่ประเภท ซึ่งการที่จะรู้ว่าเขามีดีอะไร มีวิธีรู้ได้ต่างกันดังนี้คือ หนึ่ง ศีลรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน สังวาเสนะ สอง ความสะอาด โสจยะ รู้ได้ด้วยคำพูดจา สังโวหาเรนะ สาม กำลังใจ ถาโม รู้ได้ในเมื่อมีอันตราย อาปทาสุ สี่ ปัญญา รู้ได้ด้วยการสนทนา สากัจฉายะ ในแต่ละอย่างที่จะรู้ได้นี้ ตรัสว่าต้องใช้เวลานานจึงจะรู้ ไม่ใช่เวลาเล็กน้อย ต้องใส่ใจพิจารณา มนสิการจึงจะรู้ ไม่ใส่ใจพิจารณาหารู้ไม่ มีปัญญาจึงจะรู้ ด้อยปัญญาหารู้ไม่ พระพุทธองค์ทรงอธิบายแต่ละหัวข้อดังต่อไปนี้ ศีลรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน หมายถึงว่าเมื่อคนเราอยู่ด้วยกัน ก็จะเห็นเขามักทำศีลขาด ไม่ประพฤติต่อเนื่องในศีล ทำให้รู้ว่าเขาเป็นคนทุศีล ถ้าเขามีปกติไม่ทำศีลขาด ประพฤติต่อเนื่องในศีล ก็จะรู้ว่าเขาเป็นผู้มีศีล หาใช่เป็นคนขาดศีลไม่ ความสะอาดรู้ได้ด้วยคำพูดจา หมายถึงว่าเมื่อคนเราได้มีการพูดจากัน ได้เห็นว่าเมื่อพูดกันตัวต่อตัว เขาเป็นอย่างหนึ่ง พูดกันสองต่อสอง เขาเป็นอย่างหนึ่ง พูดกันสามคน เขาเป็นอย่างหนึ่ง พูดกับคนหมู่มาก เขาเป็นอีกอย่างหนึ่ง พูดคำหลังกับคำก่อนไม่ตรงกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็รู้ได้ว่า คำพูดของเขาไม่บริสุทธิ์ เป็นความไม่สะอาดของเขา คนที่มีคำพูดบริสุทธิ์มีนัยยะตรงกันข้าม กำลังใจรู้ได้ในเมื่อมีอันตราย หมายถึงว่าคนบางคน เมื่อกระทบ กับความเสื่อมญาติ เสื่อมโภคะ หรือเสื่อมเพราะโรค ก็ไม่ถือเสียว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกสันนิวาต โลกนี้หมุนเวียนไปตามโลกธรรมแปดคือ ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขทุกข์ ก็เลยเศร้าโศกเสียใจ เมื่อเห็นอย่างนี้ก็รู้ว่าเขาเป็นคนไม่มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ส่วนคนมีกำลังใจเข้มแข็งมีนัยยะตรงกันข้าม ปัญญารู้ได้ด้วยการสนทนาหมายถึงว่า เมื่อ ปัญญารู้ได้ด้วยการสนทนา หมายถึงว่า เมื่อมีการสนทนากันก็จะรู้ความลึกซึ้ง รู้ศักยภาพของจิตอภินิหาร รู้ชั้นเชิง ตั้งปัญหาของเขา ว่ามีอยู่แค่ไหนเพียงไร คนด้อยปัญญาดูได้จากการพูดที่ไม่มีหลัก พูดชี้แจงให้เข้าใจไม่ได้ เหมือนคนเรามองปลาผุดอยู่ในน้ำ จะรู้ว่าปลาตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ก็ดูได้จากอาการของคลื่น ที่เกิดจากปลาผุดว่าย น้อมอนุโมทนา กับทุกท่านที่ฟังจนจบ เจริญพร